อัปเดตฝนฟ้าภาคอีสานล่าสุดมื้อนี้ 17 กันยายน 2567 ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ สำหรับฝนภาคอีสานมื้อนี้จะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละ 80 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งเน้นเลย ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด โคราช บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และก็อุบลราชธานี ลมแปรปรวน ความเร็วลมอยู่ที่ 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับเรดาร์ล่าสุดจ้า ตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนถึงปานกลาง อยู่ที่อำเภอหนองไผ่ วิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ ด่านขุนทด สีคิ้ว สูงเนิน โชคชัย หนองบุญมาก ปากช่อง ปักธงชัย จังหวัดโคราช นางรอง เฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ เช็คให้อีกหนึ่งเรดาร์เนาะ สำหรับเรดาร์ที่สอง ตรวจพ้อกลุ่มฝนอ่อนถึงปานกลางอยู่ที่อำเภอพรเจริญ เมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ และกะ สปป.ลาว กลุ่มฝนหนักอยู่ที่ สปป.ลาวจ้ะ อัปเดตประกาศจักหน้อยหนึ่ง ศูนย์อุตุนิยมวิทยาอีสานตอนบนเพิ่นกะประกาศมาว่า สิมีฝนตกหนักถึงหนักแฮงบริเวณภาคอีสานตอนบน ช่วงวันที่ 19 ถึง 22 กันยายน 2567 โดยจะมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ สิมีฝนตกหนักแฮง และมีลมแรงในวันที่ 19 กันยายน 2567 ได้แก่จังหวัดบึงกาฬ นครพนม และสกลนคร 20 ถึง 22 กันยายน 67 ได้แก่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน กะทุกจังหวัดให้เตรียมตัวได้เลยจ้า ป้องกันและระวัง ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักแฮง และฝนสะสม และลมแฮงที่อาจจะเกิดขึ้นได้จ้า คลิปนี้แอดมินลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ